หาท่าที่แบบว่ามัน save ตัวเองมากที่สุดอะจนผมไปเจอสองท่านี้นะครับเพื่อนๆนั่นก็คือการที่เราจะมาเตะท่าด้าน nollie ครับเพื่อนๆอ่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด อี พี ที่ หกสิบสอง คุณผู้ชม ก็อยากจะบอกว่าการเล่นสเก็ตบอร์ดของผมนะครับก็ห่างหายไปนานเป็นช่วงระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้แอบมาเล่นเลยนะครับเพราะว่าผมต้องพักรักษาขาของผมนะฮะเดินได้ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ครับเพื่อนๆครับเชื่อไหมว่ามันมีอยู่สองท่าเพื่อนๆที่เพื่อนๆสามารถที่จะฝึกได้ครับแล้วมันเป็นท่าที่ง่ายกว่า ollie อันนี้มีหลายคนบอกมานะว่ามันง่ายกว่า ollie ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกกันนะครับทุกคนผมหวังว่าคลิปนี้ผมจะไม่ล้มนะฮะเออคือผมพยายามหาท่าที่แบบว่ามัน save ตัวเองมากที่สุดจนผมไปเจอสองท่านี้นะครับเพื่อนๆนั่นก็คือการที่เราจะมาเตะท่าด้าน nollie ครับเพื่อนๆอ่า ด้าน nollie เนี่ยถ้าใครไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายแบบว่าง่ายๆเข้าใจเลยก็แล้วกันนะครับมันก็คือการไหลถอยหลังของด้านสวิตช์สมมุติใครเล่นขวานำเหมือนผมขวานำถ้าเป็นสวิตช์ก็คือเป็นซ้ายนำซ้ายนำแบบถอยหลังนั่นคือ nollie ครับเดี๋ยวทำให้ดูผมเล่นด้านขวานำ ไปอย่างนี้คือด้านปกติพอนั่นครับผมจะเปลี่ยนเป็น switch switch ก็คือซ้ายนำครับ พอเป็นซ้ายนำงี้ปุ๊บต้องไหลถอยหลังครับถึงจะเป็น nollie ก็คือจะเป็นในลักษณะนี้ อ่ะ อันนี้คือ nollie ครับเพื่อนๆหรือว่าถ้าจะเอาแบบขึ้นง่ายๆไวๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนั่นก็คือแค่นี้เลยผมเล่นขวานำครับ จากที่ผมยืนอย่างนี้ครับผมก็จะมายืนอย่างนี้ ใช้ขานำมาเป็นตัวแป๊กแค่นั้นครับเพื่อนๆจะเป็นการที่เราตั้งท่าด้าน nollie ได้ไวที่สุดอ่ะดูไวๆครับผมเล่นขวานำขึ้นอย่างนี้ปั๊บ เปลี่ยน อันนี้ครับผมก็คือเป็นด้าน nollie แล้วขยับขานำเราเนี่ยไปไว้ข้างหน้าเตรียมแป๊กแทนแค่นั้นคือ nollie ซึ่งสองท่าที่เราจะมาฝึกในวันนี้นะครับนั่นคือท่า nollie shove it กับ nollie front pop shove it นะครับเพื่อนๆมันคืออะไรมาดูฮะผมจัดเท้าด้าน nollie นะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะพอเพื่อนๆจะเตะ nollie shove it เพื่อนๆก็เขี่ยขาเนี้ยไปด้านหลังปั๊บ แผ่นมันก็จะหมุนมาอย่างนี้ปั๊บ แล้วก็ขึ้นไปยืนหลักการก็คือเหมือนเตะ fakie shove it เลยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นขาที่เราไม่เคยแป๊กมาก่อนความยากความมันของมันอยู่ตรงนี้แหละเพราะเราไม่เคยเล่นด้านนี้ไงต่อไปอีกท่าหนึ่งก็คือ nollie front pop มันก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยชึบ แผ่นมันก็จะหมุนมาด้านหลังปั๊บ แล้วก็เข้ามาอย่างนี้หลักการทุกอย่างเหมือนกับด้าน fakie หมดเลยถ้าใครที่เคยเล่น fakie shove it แล้ว fakie front pop shove it แล้วเหมือนกันเลยแต่เราแค่เปลี่ยนใช้ขานำของเรามาเป็นตัวแป๊กแทนนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นด้าน nollie ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าผมจะเตะเป็นยังไงบ้างไป มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการฝึกท่า nollie shove it ครับ ก็ nollie shove it ใช่ไหม เราก็ต้องไปอย่างนี้ปั๊บ อย่างนี้แมนบอแล้วก็เคลียร์ อ่าโอเค ยากเหมือนกัน <laughs> ไม่ง่าย เหมือน fakie pop shove it เลยนะครับ fakie pop shove it ของผมอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ อันเนี้ยคือ fakie pop shove-it แต่พอเป็น nollie ปุ๊บผมก็ต้องใช้ขาที่ผมไม่เคยแป๊กมาตลอดชีวิตเนี่ยมาแป๊กแทนนะครับผมความยากมันอยู่ตรงนี้ หลักการการโน้มตัวอะไรคล้ายๆกันเลย ก่อนที่ใครจะฝึกท่านี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ไปฝึก pop shove-it ธรรมดากับ fakie pop ให้แน่นก่อนแล้วค่อยมาเล่นด้านนี้นะครับมาลองต่อ nollie นะ
เฮ้ย ไหนว่าจะไม่ล้มไง
เหมือนว่าโลกทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงช่วงขณะนั้นไม่มีอะไรไม่ต้องห่วงก็เพราะว่าใจแลกใจ จะไม่ล้มได้ไง yeah เพราะว่าใจแลกใจ nollie ไปลูก ก็เพราะว่าใจแลกใจจะไม่ล้มได้ไง yeah
แอบซุ่มเหรอ
โทษทีครับผมผมก็ไม่ได้เล่นมาหนึ่งเดือนนะครับถ้าคิดดูแล้วกันว่าถ้าเล่นทุกวันอ่ะผมจะ tre-flip แบบว่าขึ้นไปไกลบนหลังคาได้ไหม
เกิน
ตั้งหลักอย่างนี้ละมั้ง โอเค ไม่มีแววอะก็การฝึกนะครับผมอันนี้ผมจะพูดถึงวิธีของผมสดๆเลยนะครับก็เราลองจัดเท้าด้าน fakie ก่อนที่เราเคยเตะแบบ fakie ลง ผมจะวาง ดูนะ เออเนี่ยผมวางมานี้เว้ย เออเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย อ่ะเขี่ย fakie ลง ง่ายๆเลยลองเปลี่ยนจาก fakie เมื่อกี้เป็นด้าน nollie แทน จำไว้ว่าขาเราวางไงเมื่อกี้ถ้าวางไว้ถ้าจำไม่ผิดนะ เออประมาณนี้เดี๋ยวลองทำดิ ก็กูไม่เคยใช้ขาเนี่ยแป๊กอ่ะ เราก็ต้องค่อยๆฝึกไปทุกคนใช่ไหม
เฮ้ย สวยนะเนี่ย โอ้ยเลิกแอคได้แล้ว
อย่าแค่ <laughs> ยังยังขาจุ่มอยู่ขาจุ่มอยู่เดี๋ยวเก็บภาพแบบเต็มๆเลยได้ปะจะได้รู้สรีระร่างกายว่าการจัดทรงของถาจอห์นสันมันสวยขนาดไหน เออมันยากนะเว้ย โอ้โหเฮีย ไม่แกว่งเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห ทำไมไม่เหมือนที่กูคิดวะจังหวะโดดมันยังไม่ถูกเว้ยมันยังแปลกๆอยู่ โน้มเคลียร์ โน้ม เอ้ยเนี่ยเมื่อกี้ใช่ไอ้ถาใช่เลย
เฮ้ย ต้องโน้มตัวข้างหน้าหน่อยอะ
หุย
เฮ้ย เชี่ยอย่างสวยอะ
เฮ้ยเอาจริงสาบานทั้งชีวิตสวยจัด
เออสวยจริงเมื่อกี้สวยจริง
กดไลค์ กดไลค์ จริง <laughs> โอเคเนี่ยครับผมก็การเตะ nollie shove it ก็จะเป็นประมาณเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นก็หลังจากที่ใครเตะได้แล้วอย่าหยุดเหมือนถาจอห์นสันพัฒนาต่อไปครับ ครับผม <laughs> โอเคต่อไปนะครับทุกคนเราก็จะมาฝึกท่า nollie front pop shove it กันต่อหลักการคล้ายๆกันเลยแต่อันนี้เป็นการเตะไปด้านหน้าและตัวเราก็โดดมาด้านหลังท่านี้ผมพูดเลยนะว่าจะง่ายกว่าเมื่อกี้เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะฮะ โอเคเยี่ยม very good โมเยอะไป <laughs> โมเยอะไปอย่าโมเยอะหาอย่าโมเยอะ
มันจะเขี่ยแรงมากปะ
ใช่ใช่ไม่ต้องเขี่ยแรงเลยเพราะว่าการที่เราจะเล่นด้าน nollie หรือว่า fakie เนี่ยแรงส่งของเรา มันไปตามตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องเขี่ยเยอะเขี่ยเหมือน
อืม
fakie เลยเอาแค่จังหวะพอจังหวะลงนิ่มๆก็สวยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังยังยัง
เฮ้ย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 เมื่อกี้ถือว่าได้นะแต่แต่ยังยังไม่สวยไม่เต็มรอบไม่เต็มรอบไม่ โอเค
อุ้ย
เยี่ยม
ฟาดขาเลยปะ
เยี่ยมไม่เจ็บไม่เจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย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 เฮียลงได้ไงวะ
ทำทรงอ่ะขออีกรอบได้ปะเมื่อกี้ยังไม่เนียน
ก็ก็ได้ดีครับก็ได้ดีครับ
เฮ้ยเชี่ยเนียนว่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นไหมว่าผมจะเตะได้ไวกว่าด้าน nollie shove it ธรรมดานะครับทุกคนเพราะว่าผมรู้สึกว่าด้านนี้มันง่ายกว่าแล้วเหมือนว่าผมอ่ะมีเทคนิคด้วยการวางขาของผมนะครับผมจะใช้ขาหน้าของเราเนี่ยวางประมาณนี้นี่วางตรงนี้เลย นะครับทุกคนเนี่ยวางช่วงนี้ นะเอาปลายเท้าเราเนี่ยอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยแต่น้ำหนักเราอ่ะจะเหยียบเยื้องมาทางนี้นะครับจะไม่วางเต็มๆเหมือน ollie นะครับทุกคนจะวางแบบนี้นะจากนั้นขาหน้าของเราครับผมจะ ยืดออกไปนะครับผมสมมุติอันนี้นิ้วเท้านะครับทุกคนนิ้วผมอ่ะจะเยื้องออกไปอย่างนี้เลย เออนิ้วเท้าผมอ่ะจะไม่เหยียบข้างในนะครับจะเยื้องออกไปหมดเลยนะครับจะวางในลักษณะประมาณนี้ นะแล้วขาหลังประมาณนี้
อื
นี่
ม
มันจะเหยียบประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วพอเราเขี่ยครับทุกคนเราไม่ต้องแป๊กแรงเลยเว้ยเราไม่ต้องแบบ เนี่ยเราเราไม่ต้องขนาดนี้ครับเราไม่ต้องขนาดนี้เราแค่ เหมือนโดดมาข้างหลังเลยฮะชิวๆโดดมาข้างหลังเนี้ย เออมันจะมันช่วงแรกอ่ะมันจะไม่เต็มรอบหรอกแต่ว่าต้องฝึกบ่อยๆนะครับทุกคน มันจะแบบแค่นี้เลย ยืนอย่างเงี้ยเขี่ยมาอย่างเงี้ย เนี่ยเขี่ยแค่นี้แล้วตัวเราก็โดดเข้าไปเลยและที่สำคัญนะต้องกล้าเหยียบสองขาสมมุติถ้าไม่มีแผ่นนะตัวผมโดดแค่นี้เลย
อืม
เนี่ยแค่นี้ลงเลย
อืม
มันจะไหลไหลเหมือนน้ำ เออไหลเหมือนน้ำเลยแบบไปเรื่อยๆชิวๆอย่างเงี้ยขาหน้าเราเขี่ย เฮ้ยลงเงี้ย <laughs> เนี่ยประมาณนี้ครับทุกคนการวางเท้าอ่ะสำคัญวางเท้าให้ถูกจุดแล้วเราเขี่ยแค่นิดเดียวอ่ะมันก็สามารถที่จะลงได้เลยประมาณนี้ครับทุกคนเป็นอีกสองท่านะครับที่ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆสามารถฝึกได้นะครับผมง่ายพอๆกับ ollie เลยใครที่เล่นเจ็ดท่าพื้นฐานครบแล้วหรือว่ายังไม่ครบอยากจะมาฝึกท่าอะไรที่มันง่ายกว่าพวก kickflip heelflip เงี้ยสองท่านี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ผมแนะนำที่ผมมาเลือกฝึกสองท่านี้ก็มีน้องๆหลายคนอ่ะอยากได้ท่าง่ายหรือว่าเฮ้ยพี่ถาลองเล่นด้าน nollie ให้ดูหน่อยได้ไหมเออมีคนขอด้าน nollie เยอะมากนะครับผมก็ nollie อ่ะสองท่าเนี้ยง่ายนะครับและถ้าเป็น nollie ollie ปกติเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ยากนะ ลองทำไหมล่ะลองทำไหม มามาดู <laughs> ลองมาเล่นท่า nollie สิว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับทุกคน nollie อ่ะ ไม่เคยใช้ขานี้แป๊กกันนะ ทำได้ปะอ่ะ โอเค ก็บอกแล้วอ่ะไม่เคยใช้ขานี้แป๊กกันไม่ไปไม่ถูกเลย
NOLLIE หรือ fakie
Nollie nollie
<laughs> จริงเหรอ
เออ
สวยจังอะ
เฮ้ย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  มาอยู่นะมาอยู่นะแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้สวยอะแต่ถือว่าโอเคอยู่ เล่น เอส เค ได้อยู่ อุ้ย ก็ก็ก็ได้แต่ไม่เคยฝึกแบบจริงๆจังๆนะครับทุกคนมันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะแล้วส่วนพวก nollie kickflip อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอันนั้นก็ท่าโปรแล้วนะฮะยากเกินนะครับผมค่อยๆฝึกกันไปครับทุกคนค่อยๆเล่นกันไปนะฮะผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะทำให้เพื่อนๆหายคิดถึงผมกันบ้างนะครับผม <laughs> จะได้รู้ว่าเออพี่ถายังเล่นสเก็ตอยู่นะแต่ว่าขาพี่มันยังไม่ค่อยดีขึ้นพี่ก็เลยไม่ค่อยที่จะมาเล่นเลยนะครับอันนี้ก็กลับมาเล่นวันแรกเลยนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกือบเดือนนะครับทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผมไม่มากก็น้อยแล้วก็เอาท่าไปฝึกกันนะครับทุกคนโอเคก็เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด ที เจ เอส และสุดท้ายนี้ขอฝากร้านกางเกงสวยๆแบบนี้นิดนึง อย่าด้าหรือว่าแบบนู้นครับ นี่ก็ต้องร้านนี้นะครับผมส่ง .mt underscore official นะครับเป็นร้านของผมกับพี่เมย์นะฮะร้านใน IG ก็อย่าลืมแวะเข้าไปอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขอฝากเรื่องคอร์สเรียนสเก็ตบอร์ดเบื้องต้นด้วยนะครับเพื่อนๆใครที่ดูคลิปผมแล้วแบบเอ้ยยังไม่ค่อยเข้าใจเลยอยากจะมาเรียนด้วยกันตัวจริงๆหรือว่าอยากให้มีอาจารย์สอนให้อย่างนี้นะครับทุกคนทางเรานะครับผมก็มีอาจารย์สอนสเก็ตบอร์ดโดยเฉพาะนะครับท่านเพื่อนคนไหนที่สนใจเรียนนะครับผมลิงก์ไลน์แอดอยู่ด้านล่างก็แวะเข้ามาเรียนกันได้ด้วยกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ถาจอห์นสันขอลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะจบท่า nollie shove it แล้วก็ nollie front board ไป โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย <laughs> เมื่อกี้กูตั้งใจเตะนะ ทำไมเป็นงั้นวะ <laughs> เจอกันครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ